สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพาไป เที่ยวชมนะครับสตูดิโอ นะครับ วันนี้จะมีการถ่ายนะฮะแต่ว่าวันนี้จะพิเศษกว่าวันอื่นๆหน่อยก็คือว่า เราจะมีการ streaming live นะครับ ในสตูดิโอนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือเป็นฉากขาวธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นสตูดิโอธรรมดา แต่ว่า มันมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์ไอเดียและพูดคุยวันนี้ ซึ่งคิดว่าทุกคนหลายคนคงจะลืมไปแล้วนะครับ เรื่องกล้องนะครับ กล้องประเภทนี้นะครับ มันเป็นไงบ้างใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกัน แต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ที่ช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าชอบเกี่ยวกับพวกงานวิดีโอ production นะฮะ การถ่ายหรือว่าตัดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โทรศัพท์มือถือจนกระทั่งถึงกล้องใหญ่ตัดต่อบนมือถือตัดต่อบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ Subscribe ที่ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เราจะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับงานวิดีโอ production นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวชม location หรือว่าการถ่ายหรือว่าการตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ มาแชร์ให้กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย โอเคครับ กล้องที่ผมพูดถึงนะครับที่บอกว่าเราคงจะหลายคนคงจะลืมกันไปแล้วนะครับ แทบจะไม่ค่อยได้ รู้จักหรือว่าคิดถึงมันเลยก็คือ Camcorder นะครับ Camcorder เป็นไงใช่ไหมครับ Camcorder มันก็คือไอ้กล้องวิดีโออะครับกล้องวิดีโอที่ถ่ายวิดีโอแบบสมัยก่อนธรรมดาเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นกล้องพวก DSLR หรือ mirrorless นะครับ กล้องประเภท DSLR หรือ mirrorless นะครับ แน่นอนเรานิยมใช่ไหมครับ เรารู้ว่า โอ้มันถ่ายแล้วมันสวยมาก เพราะมันได้ความที่แบบหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่ามันคือกล้องถ่ายรูปแล้วก็สามารถจะถ่ายวิดีโอได้ที่ถ่ายวิดีโอได้ต้องเข้าใจแบบนี้นะฮะพวก DSLR หรือ mirrorless นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เขาทำมาเพื่อถ่ายภาพนิ่งเป็นหลัก แล้วแต่ว่าสามารถจะถ่ายวิดีโอได้และดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนก็เลยนิยมมากนะครับ เพราะว่าได้ความสวยของมัน แต่ว่ากล้องที่เราพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือ Camcorder นะครับ ซึ่งกล้องประเภทนี้นะครับกับ DSLR นะครับ มันลักษณะการใช้งานแล้วก็โอกาสที่ใช้งานมันอาจจะต่างกันนะครับ วันนี้นะครับที่เราจะทำ live streaming นะครับ เรามี switching นะครับ แล้วก็มีกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งพอเราทำ live switching ปุ๊บ แล้วมีกล้อง Input เข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะมีการ movement ของกล้อง มีการ zoom in zoom out นะครับ มีการตัดสวิตช์ไป 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยหลายๆกล้องอะไรพวกนี้นะครับ กล้องประเภท Camcorder นี่จะเหมาะมากกับการทำงานประเภทนี้นะครับ แล้วก็คือถ้าใช้ DSLR ทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะยังไงใช่ไหมครับ ก็คือว่า กล้อง DSLR เนี่ย อันหนึ่งแล้วนะครับที่เราใช้กันนะครับ คือเรื่องของซูมนะครับ DSLR เนี่ยไม่ได้ดีไซน์เอาไว้ เพื่อที่เราใช้สามารถค่อยๆซูมเข้าไปแล้ว zoom in zoom out ให้มัน smooth เข้าออกอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งเลยคือกล้องพวกนี้ DSLR จะไม่ได้ดีไซน์ไว้ใช้ งานแบบนี้นะครับใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ดีไซน์ไว้ใช้งานแบบนี้ คือพอ zoom in zoom out ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาเราใช้กล้อง DSLR ก็คือภาพโอกาสที่จะมีหลุดโฟกัสนะครับ หนึ่งก็คือว่าภาพเนี่ยจะไม่โฟกัส มีการหลุดโฟกัสสูงนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าการซูมมันไม่ smooth เพราะว่าเลนส์มันไม่ได้ดีไซน์ไว้ให้ smooth ซูมเข้าเหมือนกล้องพวก camcorder นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึง นิยมกล้องประเภท กล้อง camcorder ในการทำพวก live switching อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ อันนี้ แน่เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ โฟกัสนะครับ เวลาถ้าสมมุติว่าเราใช้กล้อง DSLR นะครับ zoom in zoom out เนี่ยนะครับ พอโฟกัสมันหลุดปุ๊บเนี่ยเราทำไลฟ์เนี่ยมันจะไม่ได้ละนะครับ แต่กล้อง camcorder เนี่ย เวลาโฟกัส zoom in zoom out มันจะไม่หลุดนะครับ มันจะเราไม่คุยเรื่องเชิงลึกละกันแต่เข้าใจง่ายๆว่า สมมุติว่า DSLR เนี่ยเราโฟกัสอยู่ตรงนี้ เรา zoom in เข้าไปเราโฟกัส พอเรา zoom out ออกมาปุ๊บเนี่ยภาพจะเบลอนะครับ เพราะว่าระยะของเลนส์อะไรพวกนี้มันจะไม่ได้ภาพจะเบลอแต่ camcorder นะครับ ถ้าเรา zoom in เข้าไปแล้วเราโฟกัสให้ชัดเจน พอเรา zoom out แล้วเนี่ยกล้อง camcorder นะครับจะยังโฟกัสและคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่เวลาเรา live switching นะครับ เราจะใช้กล้องประเภท camcorder มากกว่านะครับ วันนี้เราใช้กับกล้อง camcorder Panasonic 4K นะครับ แต่ว่า live streaming นะครับณตอนนี้คือเราก็ยังไม่ทำ 4K ในการไลฟ์นะครับ ก็ยังเป็นแค่ 1080 ธรรมดาก็คือเป็น Full High Def ธรรมดานะครับ ในการทำ live streaming นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปชม บรรยากาศกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ switching ที่เราใช้นะครับ วันนี้เราใช้ตัวเล็กๆ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใครที่คิดว่าทำงานแล้วต้องการที่มี live switch นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับของ Black Magic นะครับ มีหลายราคานะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายต่อคอมพิวเตอร์ง่าย ๆนะครับเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศกันครับผมครับ วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะฮะก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตาม แล้วก็ฝากคลิกไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเราจะมีอะไรเกี่ยวกับพวกวิดีโอ production พวกนี้นะครับ สนุกสนุกเพลินๆนะฮะแวะมา ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ